ครับผม สวัสดีครับ <laughs> พอดีเข้ามาในป่าครับผม พอดีมาสำรวจครับผม แล้วก็จวนจ๋านึ่งกับชาตรีมาครับผม อ้าว จ๋านึ่ง จ๋านึ่ง
ครับผม สวัสดีครับผม
ดี โอเค วันนี้มากั๋นสามคนครับ แต่ทริปที่แล้วนี่ไปหมายบ้านเมืองวินนะครับเนาะ อำเภอแม่วางครับ วันนี้มาหมายห้วยปางเม็งครับผม หมายเดิม อำเภอแม่วางครับ ตำบลดอนเปาครับผม แม่นเต้าตี้จ๋ำได้ โอเคครับ พอดีเข้ามาได้สักกำแล้วครับ แล้วก็ชาตรีจ๋านึ่งเขาก็ได้คนดอกสองดอกแล้วก็ พอดีบ่ได้ตั้งกล้องครับผู้ชม เลยเข้ามาข้างใน เลยมาตั้งกล้องข้างใน จ๋านึ่งไปเห็ดหยังก่อ เห็ดข้าวตอกวะครับผู้ชม ไหน เออ มันออกเป๋นหมู่ลอ เนี่ยครับผู้ชม เออ
เล็กกว่าสำนัก
เห็ดข้าวตอก บ่ทมมาก่อนนอน ละอ่อนมื้อละอ่อนค่อยกิ๋นเนี่ยเนาะ นี่ครับผู้ชม เห็ดข้าวตอกครับ มันคล้ายๆ อย่างเห็ดโคนนะเนาะ จ๋านึ่งเนาะ แต่มันเล็กบ่ได้เนาะ อร่อยครับผม ค่อนข้างจะละเอียดอ่อน <laughs> โอเคครับผม โอ้ มันลุ่มห้ำยุ่งนะ เดี๋ยวผู้ชมครับ โอ้ นี่นะ เออ มันหย่อมเสร็จแล้วกันนะ นี่แม่นหมดครับนะผู้ชม มันอย่างเห็ดโคนปวกนะครับ แต่มันเล็กครับ โอเค มีนี่แหมมุง ชาตรีเจอยัง อัน นี่แหมมุงครับ นี่หื้อจ๋านึ่งเก็บกำเดียว ชาตรีเจอเห็ดหอมครับ เอ้า เราคือไปตามดู อ่ะ โอ้ เห็ดหอมผู้ชม เห็ดหอมหรือเห็ดไข่ครับผม
อะไร
นี่ แล้วไหนดูในอยซะ ได้กี่ดอกละ
สองสามดอก
เอาสองสามดอกครับผม พอดีตี้ว่าตะกี้บ่ได้ตั้งกล้องครับผู้ชม สุมาอภัยตวยครับ พอดีมันรีบเข้ามาครับ ฝนก็จะตกครับผม โอเค เอามีด มีด มีดมีหลัง เดี๋ยวมันจะหัก สิบหลัง หน่อเนอะ เอาหมดเนาะ จ๋านึ่งเนาะ วันนี้เนาะ
หน่อมีลูกมาส่งแห่ฮอกแล้ววะฮะ
โอ้ เขาจะมาวิ่งมาตรงนี้
นี่ก็ ระวัง ได้เหรอ โอเค ครับผม เดี๋ยวชาตรีเป็นคนเก็บครับ เริ่มออกครับผม พอดีออกเข้ามาสำรวจด้วยครับผมผู้ชม อากาศก็เริ่มอบอ้าวครับผม อ่ะ เป่งตี๋นปอกตี๋นดีๆ โอเคครับ เก็บแต้มครับผม นะ โอเค จ๋านึ่งได้เป๋นโลแล้วก่ะ
โอ้ มันละเอียดอ่อนเฮ้ย
ละเอียดอ่อนครับ จ๋านึ่งข้างล่างครับผม
ไอ้ยังด่างน่ะ
เออ แปลกเฮ้ย ต้นหยังวะเนี่ย
ต้นไม้ด่าง
เนี่ยครับผู้ชม มันด่างแต่ด่างเล่นหมูนะครับ
ที่เขาว่าต้นไม้ด่างมันมีใบด่าง
เนี่ยครับ ใบด่างครับผม <laughs> บ่ฮู้ว่าจะตามกระแสตานก่อนนะครับเนาะ เพราะว่ามันไปไกลกันแล้วครับผม แก่มาเจอ <laughs> โอเคครับผม แต่จ๋ำอยู่ครับว่ามันออกตรงไหนครับผม เฮ้ย เห็ดหอมหรือว่าเห็ดไคครับผมผู้ชม ได้กำดอกกำดอกครับ ก็ยังแควนอยู่ ปัดเถอะ พอได้ตำน้ำพริกเดี๋ยวนี้ โอ้โห ตี๋นใหญ่มันอย่างเงี้ย มันต้องหลวงให้หอมด้วย
เกือบไปละไอ้
เออ ตำน้ำพริกได้หมด ว่าเจอแหมแล้วอะครับ นี่นายจ่าหนึ่ง เออ โอ้ จ่าหนึ่งได้ข่อยมาครับผู้ชม อันนี้เห็ดบ้านเฮาแต๊ๆ เลยครับ นะ โอ้ กำลังว่าจะกินน้ำครับผม จ่าหนึ่งเจอก็เลยวิ่งมาครับ น้องๆ ข่อยมีบุญนะ เละ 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 เละ
เออ พอไล่พอ
เละตัวข่อยไม่ได้ พอนะ
ไล่พอสายวะเนี่ย เนี่ย นี่ลองพอ
ฮัลโหล หาใครเหรอ นี่ครับผม จะตีแอบแฝงมาแล้วครับ
ขี้ลุยอ่ะ
เออ ขี้ลุย
โอ้ ไอ้เอามาเดือด ที่กันน้องก่อน
ครับผม อยากมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูครับผมนะครับ สภาพบรรยากาศครับผมผู้ชม ครับผม สาวตีก็ตามมา จ่าหนึ่งอยู่ข้างหลังครับผม เห็ดบ้านเฮานะครับเนาะ มันจะประมาณเนี้ยครับผม แต่อย่างน้อยก็จะพยายามหาผลงานให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เพราะว่ามันกำลังออกครับผม เห็ดบ้านเฮาครับผม โอเคครับ ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวลุยกันต่อเลย ผม <laughs> จ่าหนึ่งเจอแหมแล้วครับผม โอ้ บานหมดผู้ชม เสียดายครับผม ครับผม แหนมสองจีจ่าหนึ่ง โอ้ แหนมสองจีครับผมผู้ชม เห็ดไข่ห่านบ้านเฮาครับผม สุดยอดครับผม ครับผม โอ้ย กว่าจะเจอครับผมผู้ชม เดินมาตวยสาวตี เจอเห็ดหอมครับ โอ้ จีมันก็มี ครับผม ชม อึ๊บ โอ้ย ครับผม เอ้า สาวตีเก็บ เก็บ เก็บ
ก็เห็ดหอมเก็บมันเนี่ย เฮ้ย
เห็ดหอม เห็ดไคร้
หน่อย
โอ้โทษครับผม จีมันเหรอ
จีไหมพี่
อ่ะ จีมันออกมา จีมัน ครับผม
จีก็บ่จี
เนาะ
เกือบอะ
โอเคครับผม เก็บแต้มได้อยู่ครับ ลุยต่อครับผู้ชม มาเจอเห็ดคอยนี่แหมดอกนึ่งครับ อุ๊ย นี่ สวยเลยครับผู้ชม โอเค เดี๋ยวฝากสาวตีไว้ มีด ปะทะไปย่อมสวย ไป ตอนนี้มาเห็ดออกแล้วครับผู้ชม ลุย จ่าหนึ่งเจอเห็ดหอมนี่แหมดอกนึ่งครับผม เฮ้ย พอได้ตำ
พอได้ตำน้ำพริก
<laughs>
แหม ดูผลงานเริ่มขึ้นแสหน่อยครับ
เริ่มขึ้นแสมาแล้วครับผม เดี๋ยวถอกโอนกันไป อุ้ย นี้มาป่ามาแพะเนาะครับ มาแพะมาป่าตึงเตื้อครับผม มาได้หยังก็เอาหยังครับผม จ่าหนึ่ง เอ้า โอ้ <laughs> โทษทีครับผม เบ็ดตกถุงหัว ครับผม หน่อครับผม ชม จ่าหนึ่งซัดหน่อไปเลยครับผม ถุงโผที
นุ่มกว่าไอ้หนุ่ม
เดี๋ยวนะ
นุ่มกะ จะพวกแฟดแฟดแฟดเนาะ ถุงโผ
แกงฮ้อนๆ มันตึงลำ
หั่น
ใส่ปลาหมึกแห้งอะได้
พัดเถอะ ปลาบ้วงก็ได้ ดู ได้กินอาหารละจานหนึ่ง
สองหาง
สองหาง
บุญบุญหมอ
ตี
เตียวขึ้นเลย
จานหนึ่งเอาหน่อครับผม ไป เจออะไรก็เอาหมดครับ <laughs> ช่วงนี้เปิ้นฮ้องว่าของกิ๋นของว่าก็เขียมครับผม ช่วงโควิดใผก็บ่ก๊าบ่ขายกั๋นครับผม เลยก็ต้องมาหากิ๋นต๋ามแพะต๋ามดอยต๋ามป่าครับผม เมืองๆ ครับผม <laughs> ฮะ มาได้หยังก็เอาหยังครับผม โอ้โธ่
เหมาะทั้งนั้น
ดู จานหนึ่งว่า แก๋งหน่อดีกว่าครับผม <laughs> ได้ข้ามเนาะจานหนึ่งเนาะ
ได้แซ่บเลยล่ะ
เอา ท่านผู้ชม
นุ่มไหม
นุ่มขนาดครับผม หน่อบุญใหม่เลยครับ จานหนึ่งมาฟองละ หั่น หั่น ปลาดุกขาวเจ้าฟู
ขาวเจ้าฟูเนี่ยนุ่มขนาดอะ
ได้เยอะแล้วครับผู้ชม พอกิ๋นพอแก๋งแล้วครับ
ไป
ไป ครับผม เดี๋ยว
ไปนักกันนะครับผม
ไปนัก เอาไปเยอะกันนะครับผม เพราะว่าไหนจะน้ำ ไหนจะกระเป๋าครับผู้ชม เดี๋ยวเอาไปพอกิ๋นพอแก๋งครับผม เดี๋ยววันใหม่หรือว่าคนอื่นเปิ้นเข้ามา ก็เปิ้นก็มาหากิ๋นอย่างเฮาครับ แบ่งๆ แบ่งๆ ปันๆ กั๋นไปเนาะครับเนาะ โอเคครับผม ลุยต่อครับ ครับผม อย่างผมถ่ายตะเกียครับผม เพราะว่าต่างคนต่างก็บ่ได้ไปเยียะก๋านหรือว่าไปทำงานกั๋นเนาะครับเนาะ ก็เข้าป่ามาครับผม มาเข้าป่าหากิ๋นครับ เลยได้เห็ดก็ปอดีครับผม ได้หน่อก็ปอดีครับ ปอไปกิ๋นไปแก๋งครับผม เพราะว่าก็ต่างคนก็ต่างเข้ามาครับผม ก็บ่เอาไปนักก็นักครับผม <laughs> นิ่งมาแล้ว ดู โอ้ กี่กิโลครับ
หลายด้วย ก็จะแตงน้อยเดียว
โอ้ ครับผม เดี๋ยวดูของผลงานของแม่เปิ้น พอได้ไหมแม่ โอ้ ได้เยอะแกผู้ชม ครับ ได้น้ำพริกนึ่งแล้วเหรอ เนาะ ปะโถ แกงก็ได้เป็นหม้อแล้วครับนี่ <laughs> โอเคครับ ครับผม เห็ดแหลวหมดครับผม แสบตี้พะเลิศ เมาห่อเห็ดโคน นั่น เออ เฮ้ย
ดึงบ่ มันได้ห่างมันบ่
นี่นะ
มันดอกเดียวด้วยอ่ะ
ก็นอน
โอ้ มันคุ้มก็เลิศเลยเว้ย
ไปหมดเลยอะ
เหลวแล้วฮะ
เหลวหมดเลยครับผม จำเด้อ เป็นอย่างเดียวตีได้ไปตำน้ำพริก
จัดงามจัดดีดูนะ
เฮ้ย กลัวป้อป่วยต้องมาจามไหม
แม่น เนี่ยมาหินมาเล่นนี่เลย
เป็นยังครับผม เดี๋ยวก็ไปตำน้ำพริกครับผม
แม่นเห็ดหอมว่ะ
ไม่แล้ว ครับผม สาวตีเจอเห็ดหอมครับผม เอ๊ะ แม่เขาขึ้นตรงไหน เอ้า โอเค ตีเก็บก่อน
ลูกนี่ก็แน่นะเพื่อน
เออ เออ
ก็มันปัดแต่เขา
ก็น้อย
เอ๊ะ มันน่าจะย่อย มันหลุดไอ้
ใช่ ปะโถ โถ โถ โอเคครับผม เก็บไปก่อนครับผม โอ้ เห็ดแซงครับผม นี่ก็ใช้ได้อยู่ครับผู้ชมเนี่ย หนุ่มอยู่ครับ โอ้ เปิ้นเอาไปแกงใส่ เหมือนเห็ดโคนนะน้องเนาะ แกงใส่ยอดผักฟักก็
แกงใส่ผักนะ แกงใส่ก็ได้จ้ะ
ได้เนาะ ผมเก็บครับผม เป็นหมู่ เป็นหมู่ครับผมผู้ชมนะ โอ้ เห็ดแซงครับผม เก็บไปก่อน อันนี้ก็ค่อนข้างจะหนุ่มอยู่ครับ ครับ มาแล้วครับ มาเพื่อเสียเวลาเก็บไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยว่าก่อน <laughs> โอเคครับผม ฮะ นี่ครับผู้ชม ถ้าหนุ่มแน่แต่มันจะเป็นประมาณนี้ครับ เล็กๆ นะครับ สีชมพูครับผม อันนั้นมันเหมือนจะแก่ไปหน่อย อันนี้ก็ได้อยู่ครับ ครับผม <laughs> เดี๋ยวนี้ก็มาถึงรถแล้วครับ ก็ลงมาถึงรถแล้วครับ กี่โมงแล้วจ่าหนึ่ง เตี้ยงไป บ่ายโมง
เตี้ยงไป
ครับ รถจ่าหนึ่งครับผม พอดีลงมาแล้วครับ เพราะว่าก็มีคนเข้าไปหาเหมือนกันครับผม ก็ถามว่าปอกิ๋นก็ปอกิ๋นครับผม จ่าหนึ่งได้หน่อมาเนาะ จ่าหนึ่งเนาะ
ได้หน่อไปแก๋ง หื้อแม่บ้านแก๋งบื้นครับ
จ่าหนึ่งได้หน่อมานึ่งถุงครับผม อันนี้ก็เป๋นเห็ดนี่ครับ เป๋นเห็ด เป๋นของเห็ด ของเห็ดซางเนาะ คล้ายๆ เห็ดลมนะครับผม แล้วก็เป๋นเห็ดนะครับผู้ชม เป๋นเห็ดหอมครับผม เห็ดหอมอันบ้านนี่ก็จะไปต๋ำน้ำพริกครับผม เห็ดหอม เห็ดโคนครับผม แน่ นี่สาวตีไปแต้วเหลวหมดครับ นี่ อันนี้ก็เป๋นเห็ดไข่ห่านครับผม ก็โอเคอยู่ครับ สำหรับช่วงตี้บ่มีก๋านมีงานเนาะครับเนาะ ก็มาเซาะแวะหากิ๋นกั๋นต๋ามบนป่าบนเขาบนแพะเนาะครับเนาะ โอเค อย่างใดเดี๋ยวถ้านี้เขาไปได้หลายคาบเนาะ จ่าหนึ่งเนาะนี่เนาะ
ครับผม เดี๋ยวจะไปหาไม้อยู่ครับ ไปหมายใกล้ๆ นี่ครับ ลองไปจอยผ่อครับ
ลองไปสำรวจดูหรือว่าไปจอยผ่อเนาะครับเนาะ ว่าจะมีผลงานหรือว่ามีอะหยังตี้ได้กลับไปบ้านพ่องครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวลองไป ไปแหมหมายนึ่งเนาะ อาจ๋ารย์นึ่งเนาะ
ครับผม
โอเค ครับผม เดี๋ยวนี้มาแหมหมายนึ่ง อาจ๋ารย์นึ่งได้เหรอ
มาเอาสมุนไพรครับ
มาเอาสมุนไพร
กระชายป่านี่ครับผม
ของอาจ๋ารย์นึ่ง โอ้
เป็นไงครับ
กระชายป่าครับผม เอาแป๋งยาต้านโควิดเนาะ
โควิด
ครับ แล้วก็ เพราะช่วงนี้ก็ราคาก็ดีเนาะ ราคาก็แปงเนาะ ก็ปอไปขายปอนี้เหมือนกั๋นเนาะ ถ้าเหลือก็แป๋งยาเนาะ <laughs> บ่ฮู้ว่าจะได้นักได้น้อยครับผม นี่ครับ ลำต้นประมาณนี้ครับผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ผู้ชมดู นี่ครับ ลำต้นมันครับ ประมาณนี้ครับ นี่ นี่เป๋นหน่อมันครับ หน่อแดงๆ มันครับ เดี๋ยวผมจะลองขูดให้ดูนะครับเนาะ แม่นว่าบ่แม่นนะครับเนาะ เพราะว่ากำลังมาเจอ ได้กี่ต้นแล้วอาจ๋ารย์นึ่งอะ
สอง
สอง ลองขุดดูครับผู้ชม ครับ โอ้ แม่นแล้วกั๋นเนี่ย ดู อะไร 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 ผู้ชม นี่ครับ กระชาย กระชาย เดี๋ยวหัวย่อยครับ ดูต่างหน่อย เออ หัวย่อยเด้อ
เอาไว้แวดกัน
หัวย่อยแค่ไหนครับ โอ้โห อ่ะ เออ อื้อหือ
ร่วมด้วยช่วยกัน
อ้าว ผม โอ้โห เออ โธ่ นี่ครับผู้ชม หัวมัน โอ้ แต่แค่นี้เนาะ นี่เนาะ ต้องใส่ ใส่ ใส่ครับผู้ชม แน่ แน่ครับผม เนี่ยครับ กระชายป่าครับผม เอาต้นมันไป ครับ นี่ ต้น ครับ น่าจะมีอยู่ นี่ ผมมาเจอต้นหยังบ่ฮู้ครับผม แต่ใบมันด่างๆ นะครับ แน่ ต๋ามกระแสครับผม ถ่ายไปก่อนนะครับเนาะ เพื่อจะมีคนฮู้จัก แล้วก็เม้นมาถามว่ามันต้น เม้นมาบอกว่ามันเป๋นต้นอะหยังครับผม ถ้าถามซื้อก็เม้นมาบอกได้ครับผม จ๋ำแล้วว่ามันออกตี้ไหนครับ <laughs> จะมาเจอแหมต้นแล้วครับผู้ชม แต่ต้นมันลักษณะเด่นก็คือนี่ครับ ดอกสีชมพูนี่ครับ ถ้ามีดอกตรงนี้นี่คือ เป๋นรับประกันว่าใช่เลยครับผม เดี๋ยวลองขุดท่านผู้ชมดูนะครับ นี่แม่นก่อเนี่ย ครับผม ละ โอ้ นี่ครับ ยังดีครับผม พอดีพกเสียมมาตวยครับผมผู้ชม นี่ครับ เราจะเอาแก้เอาต้นมันไปปลูกตวยครับ เดี๋ยวผมจะลองขุดท่านผู้ชมดูครับ ล้าแหนมยังไม่รู้เนี่ย เออ อะเธอ อันนี้ปลูกหน่อย นี่ อะเธอ <laughs> นี่ครับผู้ชม ปัดโธ่ พวงใหญ่เลยครับผู้ชม นี่ เราต้องเอาขี้ดินออกครับ อ๋อ เหลือน้อยเดียว นี่ครับ สุดยอดครับผู้ชม นี่ครับ นี่เป๋นหัวมันครับผม กระชายป่าครับผม โอเคครับผม เก็บไว้ เก็บไว้ แหมหน่อยอาจจะมีราคาแพงครับผู้ชม เพราะว่าโควิดระบาดครับผม ก็ยังบ่มียารักษานะครับเนาะ ถ้าต้านได้ก็เอานี่ไปกิ๋นไปก่อนครับผม สมุนไพรพื้นบ้านครับ นี่แม่นก่อเนี่ย โอ้ นี่ก็แม่น นี่ครับผู้ชม นี่ครับ นี่เป๋นหน่อเป๋นดอกมาครับ เดี๋ยวนี้ราคาก็ดีครับ เป๋นโล โลเกือบ 100 เหมือนกั๋นครับ 80 90 บาทครับผม โอเคครับผม สุดยอดครับผู้ชม ลุย เอาตี